ขณะนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตถึงยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วค่ะ เพื่อทรงประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญประจำปี 2566 ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะคะ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จขึ้นพลับพลาพิธีมณฑลท้องสนามหลวง หลังจากทรงรับการถวายความเคารพจากผู้มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระยาแรกนาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทที่ชานคานชั่นรถพลับพลาตรงที่ประทับคุกเข่าถวายบังคมสามลา เมื่อเสร็จแล้วนะคะพระยาแรกนาก็ถอยออกมารับพระแสงประตักคืน เพื่อที่จะเดินเข้าสู่ลานแรกนาไปเจิมคันไทยแล้วก็เจิมพระโคทั้งคู่ค่ะ